มาราชบุรีเนาะแล้วก็พากันไปจองห้องอยู่บริเวณนั้นสวนผึ้งนี่แหละ เขาไปโรงแรมโรงแรมหนึ่งเนาะ เขาไปก็ เขาตั้งแต่ทางเขาก็ร้อนแล้วเนาะ เพราะว่ามีไผ่ดอกบ่ได้แจ้งหรอกมันเป็นดอกเป็นหุ่งๆหุ่ง
ดอกปุ่มปุ๊บจำ
มันบ่ได้แจ้งเป็นผู้
มันก็วินเทจโพด
แล้วก็ใบไม้เต็มนำทางเนาะแบบขี่ก็ไปแบบ สวนดอกกุหลาบเลยนะ
แล้วก็บ่มีคนพัก
แล้วก็คนพักบ่มีเลยเนาะจะเป็นโคกๆแล้วก็
เงียบ เงียบเงียบ
มีห้องห้องยาวๆหาเขาปิดได้เขาบ่เปิดใช้เนาะทางกลางเนาะ
เจ้าของรีสอร์ทนี่ฮะเพิ่นกินเลี้ยงอยู่นอก มีแต่สั่งลูกน้องให้เขามาแล้วก็ออกไปเปิดห้องให้เฮาแล้ว
แม่น
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าตามสบายเด้อถ้าอยากได้ถ้วยบวงก็ไปเอาอยู่พุ้น
นี่เบิ่
แต่เดี๋ยวนี้พี่ต่อเป็นเจ้าของโรงแรมแล้วได้นี่
งว่าตามสบายว่าเป็นจั่งใด
ยังน่ะ
โอ้ยอยู่นี่เขามีไฟอัตโนมัติ
นี่จ้ะ
นี่เขาถอยมาปุ๊บมันเจอ
แม่นบ่แม่นไผกล่องน้องบ่
บอกโอ้ยแรง
โอ้ย
ช็อตฟิวไปอีกแล้ว
สดอีกแล้ว
ช็อต
ทุกคน
รู้สึกว่าอยากตื่นมาตั้งแต่
สบายดีสบายดี FC สอง Khamseng เนาะเมื่อกี้นี่เนาะพงเฮาสอดพิวแห้ง จองโรงแรมที่หนึ่งที่อันนี้แหละ
สวนผึ้ง
สวนผึ้ง แต่ว่าเข้าไปหันโรงแรมกัน ใบไม้หล่นเต็มแล้วก็มืดๆห้องหางาม แต่ว่าบ่มีคนพัก
แม่นห้องนางงาม
ชุมคอยจนตกใจ
พากันอันเช็คเอาท์ออกมาเนาะแล้วก็ให้ค่าเสียเวลาเขาจักเล็กจักน้อย
บ่กล้าพักย้อนว่ามัน
บ่กล้าพัก
โอ้บ่มีคนพักเลยนะมืดก็มืด
บ่มีคนพอคนพี่น้องเนาะมีอัน หยังคือนะคนรับอันหน้าเคาน์เตอร์ผู้เดียวเนาะเป็นอันเด็ก
ว่าย่านชูคอยหัน ย่าน บ่กล้าพักย่านมันมีประวัติอยู่หัน
แม่นมันเป็นแบบเป็นตาย้านแฮงอะนะพี่น้องเนาะ
มืดมืดซอยนะหัน
แต่ว่ามันก็เป็นรีสอร์ทใหญ่อยู่พี่น้องกว้างอยู่เฮาขี่วนไปเรื่อย
มันมีสระว่ายน้ำแต่ว่าใบไม้อะที่เขาบ่ได้กวาดต้นทางเขามา
อืมแต่มันนับแถวไหนก็บ่ได้กวดแถวนั้นแบบ
เพราะว่า
ไผเขาก็เปิดหน่อยพี่น้องเนาะแสงมันหน่อยว่าซั่นซะ
พวกเราเลาะหาโรงแรมนี่เป็นชั่วโมงแล้วนี่
แม่นเห็น FC หลายๆคนก็แนะนำมาว่า ไป ราชบุรี ก็ให้มาวังน้ำเขียวพุ่นน่ะอากาศดีที่พัก
วังน้ำเขียวออกข่าวฮะบ่
อ้าว วังน้ำเขียวอีกแล้วสวนผึ้ง
โอ้
<laughs> อ้าวก็วังน้ำเขียววัดวังน้ำเขียวเห็นบ่ วัดนาแวนะ
เบิ่งกูจะเบิ่งใน Google Map
เบิ่งอันรีสอร์ทนะบ่
บ่วังน้ำเขียว วังน้ำเขียวอยู่ที่
อยู่ ปราจีน
อยู่นครราชสีมา
อยู่โคราช อยู่โคราชวังน้ำเขียว
ไม่ใช่ว่าบ่วังน้ำเขียว
แต่ว่าในนี้เป็นวัดซื่อๆวัดวังน้ำเขียวซื่อๆ
ป้า5 ชั่วโมงบ่ ขี่จากนี้ไป
เอาก็โคราชเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเราก็ได้เดินทางมาตั้งแต่ไป หาญาติเนาะญาติอลิตาอยู่
อยู่
อัน
โพหัก
โพหักเนาะแล้วก็ได้เดินทางต่อมาเลยอยู่ฮอดอันสวนผึ้งเนาะตอนนี้อยู่สวนผึ้งพี่น้องได้มาหา
เช็คอินโรงแรมแล้วนี่เนาะ
เสียโรงแรมตอนนี้มาอยู่ที่โรงแรมเนาะ
ลองเบิ่งดูบรรยากาศโรงแรมมาเจียว
ว่าสิเป็นจังได เป็นโรงแรมมันยังก็
พอได้อยู่
ละมุนละมุนอย่างนี้หอมละมุนเนาะชื่อโรงแรมว่าหอมละมุนพี่น้อง
ละมุน
ละมุนบ่ อันนั้น ละมุนละมุนรูมละมุนอย่างนี้
แต่ก็โอเคได้
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
ไปเราจะพาไปเบิ่งโรงแรมอยู่ ราชบุรีกัน
อยู่สวนน้ำอยู่สวนผึ้ง
สวนผึ้ง
ว่าสิเป็นจังไดพี่น้องเนาะ มันเป็นสถานที่ที่ว่า
ใครเป็นคนแนะนำให้มาสวนผึ้งนี่ FC
เห็นเอา
บรรยากาศดีนะ
<laughs> แม่นอยู่บรรยากาศนั่นดี
แต่ถ้าเบิ่งตอนกลางเว้นเอาแต่ว่าเขามาตอนกลางคืน
อากาศมันดีลมเย็นดีเพิ่นว่าเนาะบ่อากาศบ่ค่อยร้อนมันดีแต่ว่า เฮามาเบิ่งมื้ออื่นว่าแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าจุดที่น่าสนใจว่ามีหยังแหน่นะพี่น้อง มื้ออื่นนะเฮามามื้อนี้มันก็ดึกเลยพี่น้องเฮามาออกมาตั้งแต่6 โมง
อืม
ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง ไปเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งพี่น้องอยู่นี่มีสวนมีสระว่ายน้ำให้พี่น้องเนาะ Khamseng มักสระว่ายน้ำก็เลยสิ
Khamseng มักนอน
นอนแช่น้ำมันสิได้ชุ่มชื่นมากมากพี่น้องเนาะ มีมื้อนึงมื้อนั้น
มื้อนะมึงอาบคนเดียวฮะ
แน่ แม่นอนแช่น้ำเป็นชั่วโมงพี่น้อง อ่างอาบน้ำในห้องพักนะพี่น้องเนาะ
พี่โตกำลังเช็คอิน
แล้วก็มื้อนี้อีกว่าเขาว่ามีสระว่ายน้ำก็เลยว่า
นี่มีรถมากแต่
แต่ว่าหิวข้าวเฮ้ยเฮา
กูก็หิวกัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวทางหน้านี่เนาะ
มีใช่ปะ เดียว เมื่อยเมื่อย
เออรู้สึกเพลียๆเพลียอะไรพี่น้องเนาะ เป็นนำเฮาแบบเฮาเดินทางหลายมื้อหั้นนะ ใช่เลย
สุพรรณบุรีกรุงเท
คน
พมหานคร
เดินทางมาพักผ่อนหลายอยู่
เฮาแล้วมาไกลเลยอุบลราชธานี
เราได้ห้องหนึ่งห้องสอง
ได้ละ
ที่หน้าสระว่ายน้ำ เออใจชื้นหน่อย
โอ้ย
ใจ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
มีไอเนี่ยห้องละ 2,000 ที่มีพูลวิลล่าในตัว
อีหยังคือพูลวิลล่า
ว่าเอาไปซื้อขนมกินเนี่ย เอาไปนอนให้มันฮอดมื้ออื่นเช้า
เออ เฮาประหยัดงบในจังน้อยพี่น้อง
จะแกะนี่
อันนี้ได้ห้องเท่าไหร่
แก้ว
อ้าวพี่ต่อไปซื้อตอนใด
ตอนเราลง
ตอนล่องเด้
อ้าวได้เบียร์เสย
กุ้งคุณนะครับ
เออแกงกุ้งมื้อนี้
มีข่าวอยู่ที่เนาะ
ห้องก็
เข้ากับมีสาม
พอดีแหละ
ซื้อน้ำแข็งให้
พอดีเลยหิว
พอดีห้าร้อยน้ำกัน
เนาะ
น้ำลอยเนาะ
เฮ้ยมันก็คักกวันยังเลยแหละ
เอาลิซ่านี่มาฮะ
เดี๋ยวเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไง
ฮะ
อีกห้องนึงมันไม่มีกุญแจเปิด เอาไปก็เอา
อ้าว
ห้องนั้นนะ
คือว่าขี่มอเตอร์ไซค์เขาอยู่นอกบ่เคาน์เตอร์อยู่นอก
ร้านอาหารด้วย
อ๋อสมมติเขาสั่งได้บ่
ฮะ
เขาสั่งอาหารเขามาส่งบ่
เที่ยอาหารอยู่ในรถให้มันเบิดก่อน
มื้อนี้สิมาปิดจอบอาหาร
มันละลายนะ
ตอนนี้หิวข้าวอะนะอยากก๋วยเตี๋ยวอยากหยังนี่แหละ
กุ้งเกิ้ง
กุ้งกะย่างมาจากบ้านญาติอลิตากับบักลายมันพี่น้องเนาะย่างมาเขาเอาให้เนาะ
มันเนี่ยเอากินได้พี่น้องว่ามันหยัง
นี่บ่
พร้อมยังวะ
เอาตอนนี้ก็ขออนุญาตเช็คของเก็บของก่อนจังหน่อยพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่าห้องเฮาเป็นจังไดแล้วก็สถานที่สวนผึ้งเป็นจังไดพี่น้องเนาะรีสอร์ทที่เฮามาพักในมื้อนี้หอมละมุน ไป
หอมละมุนหอมกุ้ง
หอมละมุนรูม นี่ตอนนี้ก็ คุยเรื่องห้องอยู่เนาะ
ได้ห้องเหรอพี่น้อง
ได้แล้วบ่
ห้องละพัน
ห้องละพันโอเคสองห้อง 2,000
บ้านพันกี่เอง1,000 บาท
1,000 บาท <laughs> เพิ่นก็จะมีสระว่ายน้ำให้ อันนี้จะเป็นอาหารนี่สั่งได้อยู่บ่หรือว่าบ่มีคน
ทำให้เราใช่ไหมครับ
อาหารต้องสั่งด้านนอกครับ
อ๋อ
อาหารอยู่ด้านนอก
อ๋อ นี่สั่งได้ใช่ไหม
อ๋อสั่งจากนี่แล้วก็มีคนมาส่งให้
ได้
อ๋อครับ
ข้างนอกจะปิดอยู่ครัวปิดอยู่ 5 ทุ่มครับ
อ๋อ
5 ทุ่มโอเคครับ
Khamseng รีบสั่งนะทีนี้
ครับผม
เพราะหิวข้าว พวกพี่ไม่กินแล้ว
เดี๋ยวถามเพื่อน
โอนแล้วนะ
คุย เพิ่งลิต้า มีไผสิกินอิหยังอยู่บ่
กิน
ฮะ
กินในโต๊ะก่อนนะ
นี่ยังไง
<laughs> ใช่ไหมสิกินเยอะ
กินในโต๊ะก่อนนะไอ้แสง
เบิ้งก่อนกูจะกินนะกูเสียมามีข้าวเหนียวบ่
ทำลายให้เบิร์ด ตอนนี้เลยดิ
ก็เนี้ยถือมาอยู่สามห่อเบิ่งเบิ่งนี่ว่ามีอิหยังแหน่
กินข้าวก็สั่งเลยสั่งแต่คนเดียวกินอ่ะ
เออสั่ง นี่บ่ ตด เออ
โอเค
ยังเลย
ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบ
เบิ้ง
เบิ้งอยู่ก่อนเฮ้ย
มาดิว่าบ่กิน
เบิ้ง
<laughs> อืม
เบิ้ง
เรื่องกินเรื่องใหญ่
เอาอันไหนกูแซง
เบิ้งคือ
ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบเอา
ลิตาเดี๋ยวอ่ะ
บอกกินกี่ยาเจ้า
เบิ้งซื่อ
มีบ้านหอมเทียน
ปวดขี้ให้ไว้เนี่ย
มีซีนารี
ก็เข้าไปขี่ไหมเลย
บ้านหอมเทียนจะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรเทียนหอมอ๋อมีสะพานไม้ไผ่เดินดูอะไรอย่างเงี้ยมีของเก่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อะไร
ห้องเรียนกันบ่
ซีนารีจะเป็นพวก
อืม
โอเคอยู่
สัตว์เป็นแกะ
เตียงเดียวบ่
อ๋อเจเนอรี่ใช่ไหม
ซีนารี
อยู่ไกลไหมครับ
เตียงเดียวมันสองด้วยบ่
เตียงเดียวมาสอง ห้องละเท่าไหร่
ห้องละพัน
อืม
บ่มี
บ่เอาดอก
เดี๋ยว Khamseng สิเอา
เนื้อนั่งกินนี่เหรอ
ปวดขี่นั่งกินอยู่ฮะเนาะ เนาะ
เข้าห้องน้ำซะมึงเว้ย
ไปเข้าห้องน้ำปุ๊บ
อืม
เอาของเรา
ห้องเจ้าที่
เออสองเตียงอยู่ ได้อยู่สองเตียงเนาะ เพิ่ง เพิ่ง อิหยังเกาะมึงสั่งหั่นน่ะลืมเลย
ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบ
ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบ
โทษสั่งเดี๋ยวให้โทษให้
โอ้ โอ โอเคโอเค
ไฟมันคืออะไรพี่
ไฟไม่ติดเหรอ
ไฟเปิดได้ไหมคะ
ได้ครับอยู่ตรงนี้
<laughs>
ยุงเปิดไฟไว้ยุงมันเข้าเลยนะ
ไฟไว้อยู่ครับ
เอาห้องนู้นได้ไหมคะ
ห้องนี้แหละกูเป็นยังดอก
ยุงเข้าเลยดิ
ใช่
บ่เขาก็เปิด
ได้ครับจะเปลี่ยนห้องก็ได้หรือจะเตียงคู่ก็ห้องนู้นก็
เตียงเดี่ยวไหม
ไม่ใช่เตียงเดียวอะครับ
มีแต่เตียงคู่เหรอ
ห้องนั้นจะเป็นน่าจะเป็นเตียงคู่ครับ
คู่เหมือนกันอันนี้ ก็ห้องคู่เนาะ
เอาตัวนี้เลยเฮ้ย
เอายุงมันเข้าเลยเด้
โอ้ยมันบ่ได้มันบ่มีหยังดอก
มัน รู้สึกถูก
โอเคนะเจ้าหน่อยได้ Khamseng สีสั่งอาหาร แต่มึงก็เขาไปขี่ที่แล่
เอาไหมฮะ
มึงก็เขาไปขี่ที่แล่
ให้นางเอกกูเลือกห้องก่อน
เอออะ เดี๋ยวตอนนี้ มีกุ้งเนาะแล้วก็สั่งน้ำแข็งมาแล้วก็สิพากันกินเบียร์จักเล็กจักน้อยสิอาบน้ำพี่น้อง เดี๋ยว Khamseng สิลงอาบน้ำสาว่ายน้ำอยู่นี่เนาะ
ว่ายังคักอยู่บ่
พี่น้อง
ยังใส่ ย้อนเข้า
อะไรอยู่ป่ะ
โอ้ข้าวเหนียว จอยครับตัวเขาสั่งจอยเขาก็มา อันแก้วอะ
ห้องซื่อๆ จับสิกิน
เอามา
ไปบ่อกุ้งพี่น้องเอ้ย
แต่บอกกุ้งกำลังมา
เบิ่งนี่ เอาออกหน่อยหนึ่งเด้นี่ ซีมก่อน
นั่งเด้อ มันจังสิเห็น
เออกูยื่นซะบ่นี่
บ่มันจังสิเห็นนั่นนะ
อืม จะตั้งสูง
เข้ามาเฮ้ย
ใช่ผม
มีอันนี้ก็เบิดเลยเด้
นี่เด้อพี่น้อง แกะข้าว กินเบียร์แล้ว
ความสุขเนาะ หาใช้ได้ชีวิตตา
มาเที่ยว กุ้งก็ได้กินแหละ กุ้งไทย กุ้งที่เหลือมาจากเพื่อนป้าอะไรนี่
ขออนุญาตเด้อพี่น้องซุ่มแซวจักหน่อย
เจ๊เราซื้อให้จากโล 4-5 โลโหจ้ะ
โอ้แต่เขากินนะก็บักหลายมัน เป็น10บ่จักเป็น10โลเพราะว่า ประมาณ โลหนึ่งประมาณ10
ที่เกิด
14 15โตเนาะเพราะว่ามันใหญ่เด้ล่ะ ประมาณนั้นแหละพี่น้องโตอันนั้นโลหนึ่งเนาะ
เราเอาขึ้นจากน้องแบบสดๆโลนะ เราซื้อไว้ให้
เราถ่ายตั้งแต่บ่ายโมง ไปฮอด3 โมงวะ ไปฮอดละ
เพราะว่ารถกระติดเนี่ย มื้อเมื่อจะ ไปอันนั้นเนาะ
ไปกรุงเทพ
เมื่อประมาณ บ่ายๆเนาะ พยายามมันหอดภูคำ
ออกจากนี่บ่ เราตื่นแต่เช้าเพราะว่ามื้อนี้เราสิพักผ่อนเด้ เราตื่นประมาณ9 โมง เราออกประมาณ เพื่อเราอยากไปนี่นะพี่น้อง FC ก็ หรือว่าสิลงสายหรือลงไวเนาะคลิป คอมเมนต์แนะนำแหน่เด้อเนาะว่า อยู่สวนผึ้ง มี
มีหยังในนาเที่ยว
แม่นมีจุดน่าเที่ยวน่าสนใจอยู่บ่อนใดแหน่เนาะ คอมเมนต์บอกแหน่พี่น้องเพราะว่ามานี่ก็อยากมื้ออื่นเช้าหั้นนะอยากไปหาเลาะเบิ่งว่าบ่อนใดแหน่เนาะ
โอ้มึงมีไข่ดาวติใช่ กินนำกันได้เว้ย อันนี้เอาไว้ให้เขาซะ
คนละอันนั้นเลยซะ
หือ
คนละ60
เออ ร้อยเท่าไหร่นี่
เออรวมๆนะ120
120 บาทเออก็ถูกเนาะ60,000
นี่เอามานี่เออ
โอ้ อยู่โรงแรมอันนั้นเนาะ โรงแรมหยังเกาะเฮ้ย คืนละ 1,000 บาท
หอม หอมละมุน
อืม
หอมละมุนรูม
รูมกับห้อง อืม
รูมในห้อง อืม
นะนะ
แสดงว่า
อืม
เออ โอ้ความคิดดีเว้ย
อืม กินข้าวแต่แนวพวกเราบ่ได้กินข้าวใช่กินแต่แนวแบบ
อืมกินแต่ แบบจุกจิกไปแล้วก็แล้วนำอันนั้น นำอิหยังเขาเอิ้นนะ
นำทาง
เออ นำปั๊มนำแป้มแล้วก็กินขนมข้าวต้มแล้วว่ากิน ปิ้งย่างไปแล้วก็แล้วเนาะ ข้าวเหนียวก็มี
บ่
เหลือกินอยู่นี่แหละ อิ่มคักแรงอีหลีเนาะคันว่า ป้าเพิ่นเบิ่งหรือว่าแม่เพิ่นเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆเด้อดีใจหลายที่
ที่ต้อนรับ
ต้อนรับเนาะอ้ายเอื้อยทุกๆคนนั่นแหละที่
อืม
ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีเนาะดีใจหลาย
มาไทยครั้งนี้ถือว่าโอ้ เนาะ
บ่ผิดหวังเลยเนาะมาครั้งแรกเข้ากรุงเทพครั้งแรกก็บ่ผิดหวังเลย
เออ อืม เห็นบ่
ดีใจหลาย เพิ่นต้อนรับแบบ อย่างดีเลย
คันมึงบ่มานำก็บ่คักอีกกูก็มาคนเดียวกับพี่ต่อ
อืม
กับอลิตา
มึงบ่มีหมู่อีกมึงก็ คือเก่าอีก
เออ แม่นๆ
แสดงว่ากูมานำนี่ก็ม่วนอีกอย่างหนึ่ง
อืม ดีแล้วมึงถิ่มเมียมา
อืม
หาหมู่
บ่ได้ถิ้ม
หยอก
อืม
แซวกันเล่น
น้องรัฐนั่นเพิ่นอยากเฮ็ดงานก็เลยว่าเอ้า
คาเวียกมาบ่ได้
ล องเบิ่งเพราะว่าน้องเพิ่นตั้งใจไว้แล้วนะ ให้
งามบ่
น้องเพิ่นลองเบิ่ง
งามบ่
ยัง
สาวที่กูพาไปหาอันเมื่อวาน
โอ้ยมันก็สุดยอดนะมักแนวนั้นแหละ อวบๆขาวๆอวบๆจั่งใดก็มีนะคนคอมเมนต์ Khamseng ทำไมทำตัวอย่างนี้
บ่มี กูบล็อกถิ่มหมดแล้วช่องกู กูเอาแต่ FC ดีๆกู สิเว้าหยังวะ
เว้าเรื่องผีเรื่องอันนั้นเรื่องผีเรื่องโรงแรม
เรื่องโรงแรม ເຮົາເຂົ້າໄປນີ້ โอ้ ย่านแฮงดีพี่น้องเอ้ย ข้อยจนว่าขนลุก
ກໍຄືເຮົາມາ
มันบ่ได้แจ้งแบบนี้
ມາລາດບຸລີເນາະ ແລ້ວກໍພากันไปจองห้องอยู่บริเวณอันสวนผึ้งนี่แหละ เข้าไปโรงแรมโรงแรมหนึ่งเนาะ เข้าไปก็เขาตั้งแต่ทางเข้าก็ร้อนแล้วเนาะ เพราะว่ามีไผ่ดอกบ่ได้แจ้งหรอก มันเป็นดอกเป็นหุ่งๆ
ดอกปุ่มๆ จัง
มันบ่ได้แจ้ง เป็นภู
มันก็วินเทจโพด
ແລ້ວກໍໃບໄມ້ເຕັມນຳທາງເນາະ ແບບຂີ່ເຂົ້າໄປແບບສວນດອກກຸຫຼາບໂລດນະ.
ແລ້ວກໍບໍ່ມີຄົນພັກ.
ແລ້ວກໍຄົນພັກບໍ່ມີເລີຍເນາະ ຈະເປັນໂຄກໆ ແລ້ວກໍ
ງຽບ
ມີຫ້ອງຍາວໆ ຫາເຂົາປິດໄດ້ ເຂົາບໍ່ເປີດໃຊ້ເນາະ ທາງກາງເນາະ ເປັນທາງຫຼັງ ເຂົາບໍ່ເປີດໄຟເນາະ ເຮົາກໍເອະໃຈແຫຼະ ເຮົາກໍຂີ່ເຂົ້າໄປ ຂີ່ເຂົ້າໄປ ແລ້ວກໍມີຄົນງານອັນຂະເໝນບໍ່?
ครับ ບໍ່
ກຳປູເຈຍ.
ພະມ້າ.
ພະມ້າ ມີຄົນງານ
ຂະເໝນກັບກຳປູເຈຍກໍອັນດຽວ.
ຕ້ອນຮັບເນາະ ພະມ້າເນາະ ເຂົາອອກມາຕ້ອນຮັບ ມີຜູ້ດຽວພະນັກງານ ເຂົາກໍວ່າມາຖາມ ແລ້ວກໍເຂົາແນະນຳໄປຫ້ອງ ໄປເບິ່ງຫ້ອງ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງນະ.
ຫ້ອງໂອເຄ ແຕ່ບໍ່ມີຄົນພັກເລີຍ.
ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຄົນພັກ ກໍເລີຍເອະໃຈ ພາກັນວ່າ ບ້າ ມັນມີອີ່ຫຍັງຫຼືບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຕະບິດ ພີ່ຕໍ່ຢາກພັກຢູ່ຫັ້ນ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າ
ໂອເຄຢູ່ນະ.
ເຮົາໄດ້ຈອງເຂົາແລ້ວນະ ໄດ້ອັນນັ້ນແລ້ວນະ ກໍເລີຍວ່າ
ແລ້ວເຮົາກໍໃຫ້ຄ່າເສຍເວລາເຂົາ ຈັກຮ້ອຍເດ້?
200.
ບໍ່ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮົາກໍໄດ້ຂໍເຂົາເນາະ ບໍ່ຢາກພັກນະ ເພາະວ່າເຮົາກໍມານີ້ ເຮົາກໍ
ຫາຄວາມປອດໄພ
ຢາກເຊບຕົວເອງແດ່ ເຊບທີມງານເຮົາແດ່ ມາ
ມັນງຽບ ມັນມືດແຮງຢູ່ຫາຊອຍກັນນະ ມັນປ່ຽວແຮງ ຢູ່ປ່າພຸ້ນ ເສັ້ນທາງກະບໍ່ຄືຢູ່ແຖວນີ້.
ເຂົາເປີດໄຟມັນບໍ່ແຈ້ງຫັ້ນນະ ເຮົາກໍເລີຍແບບ ແລ້ວກໍບໍ່ມີຄົນແດ່ເນາະ ພະນັກງານກໍຜູ້ດຽວ ແລ້ວກໍມີຕຶກຮ້າງນຳທາງຂ້າງ.
ເຂົາບໍ່ເປີດເນາະ. ແບບນີ້ໄຄແນ່ນີ້ ມີສະວ່າຍນ້ຳນຳ.
ໂອ້ ນຳແລ້ວກໍຢາກຫຼອນພີ່ນ້ອງ ມັນເປັນແບບເຮົາແນມເບິ່ງມັນກໍຂົນລຸກເນາະ. ອັນນີ້
ເຂົາກໍຫົວເດ້ພະມ້າ.
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃຫ້ເດີ ເອົາຕາມຄວາມຈິງ ເຮົາກໍເລີຍຂໍເຊັກເອົາອອກມາເນາະ ມາຫາເອົາແຖວນີ້.
ພະມ້າກໍຍິ້ມແປກໆ ຂ້ອຍກໍຢ້ານ.
ປະມານຊົ່ວໂມງກວ່າ ເຮົາຂີ່ລົດຫາອັນໂຮງແຮມພັກ ແລ້ວມາໄດ້ບ່ອນນີ້ນະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍກຳລັງຊິລົງຫຼິ້ນນ້ຳ ອາບນ້ຳ
ອາບນ້ຳເນາະ.
ເອີຍ ຈິບເບຍກິນ ໂອ້ໂຫ
ມາ
ຄັກປານໃດ.
ຈັກໜ້ອຍເຈົ້າຈັ່ງກິນເດີ ງາມມາລິແມວ.
ແມ່ນ ສາມໜ້າ ສາມໜ້າ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ແລ້ວຈັກໜ້ອຍຈັ່ງພໍ້ກັນເນາະ ຂໍອະນຸຍາດກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງຈັກໜ້ອຍ. ພີ່ຕໍ່
ກົດໄລກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ແດ່ເດີ.
ອ້າຍຕໍ່ເພິ່ນກຳລັງອັນເຂົ້າໄປປັບອາກາດ ເພິ່ນວ່າປັບອາກາດຈັກໜ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າເຂົ້າໄປເປີດແອຊັ້ນຊະ ເຢັນໆ.
ເຊົາເມື່ອຍ ຢຽດແຂ້ງຢຽດຂາ.
ອ້າຍເພິ່ນເມື່ອຍແຮງເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ອ້າຍເພິ່ນ ໂອ້ ສຸດແຮງອີ່ຫຼີ.
ເພິ່ນວ່າຊິ
ເລື່ອງຂັບລົດ ເລື່ອງຖະໜົນຫົນທາງນີ້ ມອບໃຫ້ພີ່ຕໍ່ເລີຍ.
ສຸດຍອດພີ່ຕໍ່.
ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງພໍ້ກັນພີ່ນ້ອງ.
ຄົນອຸບົນສຸດຍອດແລ້ວ.
ອາລິຕາກໍພັກຜ່ອນຈັກໜ້ອຍເນາະ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນອອກມາກິນນຳກັນ.
ໝູ່.
เออเลยพี่ต่อ
ย่างเลย
ทุกคน
ย่างเลยอยู่บูถึง
เจ้าของรีสอร์ทนี่ฮะเพิ่นกินเลี้ยงอยู่นอก มีแต่สั่งลูกน้องให้เขามาแล้วก็ออกไปเปิดห้องให้เฮาแล้ว
แม่น
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าตามสบายเด้อถ้าอยากได้ถ้วยบวงก็ไปเอาอยู่พุ้น
นี่เบิ่
แต่เดี๋ยวนี้พี่ต่อเป็นเจ้าของโรงแรมแล้วได้นี่
งว่าตามสบายว่าเป็นจั่งใด
ยังนะพี่ต่อ
เที่ยง
ฮะ
เที่ยง
โอ
เออเอามาไต่พี่
้
มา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 
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวจักหน่อยสิอาบน้ำก็เพิ่ง
พี่ต่อเหมือนแบบว่า เป็นเจ้าของโรงแรมตอนนี้เป็นผู้จัดการ
อยากให้พี่น้องเห็นอันตอนน้องยาเนาะอันตอนเพิ่นไปสอกเอาแก้วเอาถ้วยเอาหยังนี่
อหย่าง
ตุ๊กแกตุ๊กแก
<laughs> อืม
เพิ่นไปสอกเอาถ้วยก้งแก้ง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 อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง
อืม
เฮาคิดว่าไผ สีมันมืดสุโลสุลัว
และไผแหละ
เพิ่นนั่นแหละอยู่มุมพูน
จะเป็นงามดิ
เออเจ้าของโรงแรมว่าตามสบายเด้ออ้ายเพิ่นก็ย่องโลดพี่น้อง
เขาก็บอกตามมารยาท
ของคุณจะอัด หลอกอยู่เออคุณจะ
อัดอยู่ติพี่ต่อออกมา
อัดประตูอยู่บอก มันคือใส่
ไปใช้เลยไม่ได้เปิด
ใส่ ใส่คือเปิดเลยอะ
ไม่ได้เปิด
เปิด
อืม
ยุงเขาเด้
อันนี้
เดี๋ยวมาอีกแล้วพี่ต่อ
หับแขกแน่
ผักแข็งอ่ะ
ว่าเป็นเจ้าของ
จะได้เขาๆมา
บ่ฮู้ว่าเป็นเจ้าของหรือว่าแขกเนาะ
กูได้มีเทียนอีกได้แสง เสียดแบบโรแมนติกโอ้
กินข้าวใต้แสงเทียนไง
เกิน เกินเฮาเนาะ
แค่กูเห็น
จังนั้นใส่บิกินี่เนาะเฮาเนาะ
อืม
อาบน้ำ
เฮ็ดคลิปคอยยืมเนี่ย
ยืมของเรา
ไปจะมาถ่ายคลิปพี่กิน
สีชมพูว่ะ
เออ เออเอามาถ่าย
ไปเอามา
เออเสียจังหน่อยจังหน่อย
คือของ
เนาะ
คือถ่ายติ๊กต็อก
ถ่ายคลิปมึงลิ้นเนาะแล้วก็เฮ็ด TikTok นำเนาะจังหน่อย
เขาจะเห็นดากดำกูเลยกู
ถ่ายคลิป เจ้าคือบ่เอาซาเฮาใส่ในรังคลิปจ้ะ
เจ้าบ่ถือลงมา เอาเห็นเขาเตือนใหม่ก็ได้มันยังลายอยู่
เจ้าบ่มักโปรโมท
พอ
เจ้าบ่มักโปรโมทให้
ตามสบายเด้อนะบ่าวเด้อเขาว่า
บ่ติดซับ
มันเบิดแล้วเนาะ
ย่างจักหน่อยให้มันอัน
ทำสบายเด้อเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ติ
มันเบิดใส่เทียนหรอนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนมันไหมครับ
เออ พี่ต่อ
เอาไหม
ดึงขึ้นก็บ่ได้
บอมันเบิดเหรอ
สมัครเหรอ
เจ้าของเราแหละมา
แม่นแล้ว
ไม่ใช่มั้ง
ปาโธ่พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยเอาตัวใหม่มาเละตัวนี้
เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิดแล้วบ่ บ้ายังครึ่งกระสาบ
อืมบ่ได้เละ
ของเรา
ยังครึ่งกระสาบ
เจ้าปิ้งบ่สุก
บ่แม่นลูกค้ามั้ง
ขอโทษนะคะ
แม่นบ่ว่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ลูกค้าลูกค้า อันนี้เราบ่ได้ลวงเด้อบ่ได้ลวงเด้อพี่น้อง
เพิ่นบอกว่าอยู่โลด
เออเพิ่นว่าตามสบายเนาะเพิ่นออกไปกินเลี้ยงกับหมู่เพิ่น
เพิ่นไปกินเลี้ยง
เราก็บ่ได้มีหยัง
เพราะว่ากล้องมีทุกมุมหั้นนะ
แม่น
สิลักก็บ่ได้ <laughs>
ข้างสระว่ายน้ำมันก็สุดยอดแหล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ สวนผึ้ง
อำเภอบ่สวนผึ้ง
ราชบุรี น่าจะแม่นมั้ง
ราชบุรีมิตรผลในทีมเตะบอล
เป็นจังหวัดราชบุรีน่าจะเป็นอำเภอสวนผึ้ง บริเวณนี้เนาะเขาว่ามีจุดน่าท่องเที่ยวหลายอยู่เห็นพี่ต่อถามเขา เคาน์เตอร์เขาว่า
หลายบ่
มีหลายบ่อนอยู่
เฮ้ยกุ้งหมดแล้ว
เป็นธรรมชาติเบิดจะได้ยังครึ่งกระซ้ำ
ยังเขิงกระซ้ำ
เอาก็ซ้ำแม่มาพร้อม
บ่ได้มาส่งเราเด้อ
เอาเมื่อเราบ่ได้ผ่านนั่นบ่
อืม กายเลย
เออก็ใส่ท้ายรถไว้สิไปได้เราก็เอาไว้ใช้
ทำฝากมาให้เราคืน บอกให้เป็นแกะให้แต่ผัดแกะเอง
โอเคค่ะเจ้า
ใต้แสงจันทร์นะฮะตอนนี้ <laughs> นี่
โอ้ยลมลม
บ่ได้
เอา <laughs> สิลุกอีกติ
เด้ยกะคักโพดแหล้วพี่น้อง
เอาตาม
<laughs> ความว่าโรแมนติก
ก่อนตามก่อน
ไม่จริงแล้วนะ
ใต้แสงไฟ
ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะเดี๋ยวเรา พบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละเดี๋ยวเราสิลงเล่นน้ำจักหน่อยกับ
เล่นน้ำ
อาเผิงเนาะใส่บิกินี่นะเสียเนาะ
มึงใส่สลิปมึงเด้อ
เออ
เขาบ่มีว่าหยังดอก
ลืมซื้อบิกินี่ให้พี่ต่อ
อุ้ย แรง
เอ้ามาอาบน้ำเหมือนกันเฮาก็สิใส่บิกินี่เด้อ แต่เบิ่งรถจังหน่อย สีชมพูอลิตาใส่ไปทะเลเด้
บ่อยากนึก
อ๋อเอามาผูกเอาบ่
บ่อยากนึกสภาพพี่ต่อใส่บิกินี่
บ่อยากนึกสภาพเลย
นางเงือกน้อยพี่ต่อ
สภาพ โอ้ย โดดลงน้ำคือสิเฟียดแล้วเนาะ
บก
ตัดภาพออกน้ำบกเบิด
เออก็สิว่ายามมาเช้ามาเอ้า
อย่าบก น้ำบก
น้ำไปไหนหมด
นางเงือกกินหมดแล้ว
เอาแหละพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่หน้าเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาไว้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายพี่น้องสบายดี
งาม เอามันเอาน้ำมันไปหมุนยัง
กินบ่วะ
กิน กดไม่ได้วะเข้าอย่างไร
เอาเบียร์มาอีกจังห